ในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ เวลาทุกวินาทีมีค่าเท่ากับชีวิต โดยเฉพาะเวลาที่มีการเสียเลือดอย่างรุนแรง ความรู้ไม่กี่นาทีจากสิ่งที่เราจะดูกันวันนี้ อาจจะหมายถึงการช่วยชีวิตคนคนหนึ่งได้เลยนะครับ วันนี้เรามาทำความเข้าใจเทคนิคการห้ามเลือดที่ทุกคนควรจะรู้กันดีกว่าครับ ประโยคนี้นะครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลย เพราะมันคือความจริงที่น่าเศร้ามากครับ คือการเสียชีวิตจากการเสียเลือดเนี่ย ส่วนใหญ่มันป้องกันได้ แต่คำถามก็คือ ทำไมเรื่องแบบนี้มันยังเกิดขึ้นอยู่ล่ะ คำตอบส่วนใหญ่นะครับ มันมักจะอยู่ที่ว่า คนที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นเลย วินาทีแรกเลย ไม่มีความรู้ที่ถูกต้องในการรับมือ ซึ่งบางทีมันก็นำไปสู่โศกนาฏกรรมที่น่าเสียดายมากๆ ลองนึกถึงเหตุการณ์นี้ดูนะครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีแก้ไขปัญหานะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่า ว่าทำไมการเสียเลือดเนี่ยถึงเป็นภาวะที่อันตรายและก็เร่งด่วนที่สุดเลย ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ชายคนหนึ่งโชคร้าย แขนขาดเลย แต่เขายังมีสตินะครับ ยังเดินไปขอความช่วยเหลือได้ แต่สุดท้ายก็ล้มลงแล้วก็เสียชีวิตไป ทั้งหมดก็เพราะว่าในนาทีวิกฤตเหล่านั้นน่ะ ไม่มีใครเลยที่รู้วิธีง่าย ๆ ที่จะหยุดเลือดที่ไหลออกจากแขนของเขาได้ นี่แหละครับ คือความจริงที่โหดร้ายของการเสียเลือด ในทางการแพทย์นะครับ เราเรียกภาวะเสียเลือดจนตายว่า exsanguination และนี่คือตัวอักษร X ในหลักการดูแลผู้บาดเจ็บฉุกเฉิน ที่เรียกว่า X A B C D ครับ ตัว X เนี่ยหมายถึงการเสียเลือดรุนแรง และมันมาก่อน A airway B breathing C circulation เสมอเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะถ้าห้ามเลือดไม่ได้ อย่างอื่นก็ไม่มีความหมายแล้วครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ร่างกายของผู้ใหญ่ที่หนักประมาณ หกสิบ กิโลกรัมเนี่ย จะมีเลือดอยู่ทั้งหมดราวๆ สี่พันสองร้อย ซีซี หรือถ้าให้เทียบง่ายๆ ก็ประมาณขวดน้ำอัดลมขนาดใหญ่ สอง ขวดกว่าๆ ครับ สิ่งที่น่ากลัวมากๆ จากกราฟนี้ก็คือความเร็วที่สถานการณ์มันจะวิกฤตครับ การเสียเลือดแค่ประมาณ สองพัน ซีซี ซึ่งคุณหมอเขาเทียบให้เห็นภาพว่าประมาณเสื้อโชกเลือดหนึ่งตัว แค่นั้นก็เพียงพอที่จะทำให้คนเข้าสู่ภาวะช็อก ความดันตก และถ้าเสียเลือดมากกว่านั้นอีกนิดเดียว ก็อาจจะถึงแก่ชีวิตได้เลยครับ เอาละครับ พอเราเข้าใจถึงความอันตรายของมันแล้ว ทีนี้มาดูวิธีการรับมือกันบ้าง ข่าวดีก็คือว่ามันมีเทคนิคง่ายๆ แต่ทรงพลังมากๆ อยู่ สาม อย่าง ที่ใครๆ ก็ทำได้ครับ สาม ขั้นตอนหลักๆ ที่เราจะมาดูกันนะครับ หนึ่ง คือการกดแผลโดยตรง สอง คือการอัดผ้าสำหรับแผลลึก และสุดท้ายเลยคือการใช้สายรัดห้ามเลือด หรือที่เราอาจจะคุ้นเคยในชื่อขันชะเนาะนั่นเองครับ วิธีแรกเลยนะครับ เบสิกที่สุดคือการกดแผลโดยตรงครับ ใช้ผ้าสะอาดอะไรก็ได้ หรือถ้าไม่มีอะไรจริง ๆ ก็ใช้มือเปล่านี่แหละ กดลงไปโดนแผลให้แน่นที่สุด แล้วก็กดค้างไว้เลยนะครับ จุดที่สำคัญที่สุดเลย คืออย่าปล่อยครับ การแอบเปิดดูบ่อยๆ เพราะอยากรู้ว่าเลือดหยุดหรือยังเนี่ย มันจะไปรบกวนลิ่มเลือดที่ร่างกายกำลังสร้างขึ้นมาครับ ผลก็คือเลือดมันก็เลยไม่ยอมหยุดไหลสักที แต่ว่าถ้าเกิดเป็นบาดแผลลึกๆล่ะครับ อย่างเช่นแผลที่โดนยิงหรือโดนแทง การกดจากข้างนอกอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอแล้ว เพราะว่าต้นตอของเลือดที่ออกมันอยู่ลึกเข้าไปข้างในแผลนู่นเลย ในกรณีแบบนี้นะครับ เราต้องใช้เทคนิคที่เรียกว่า wound packing หรือการอัดผ้าเข้าไปในแผลครับ วิธีการก็คือให้ค่อยๆ ยัดผ้าก๊อซหรือผ้าสะอาดเนี่ยลงไปในแผลนะครับ เริ่มจากจุดที่ลึกที่สุดก่อนเลย แล้วก็ยัดเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนมันแน่นเต็มโพรงแผล จากนั้นค่อยออกแรงกดจากด้านบนอีกทีหนึ่งครับ วิธีนี้มันจะไปสร้างแรงกดโดยตรงที่เส้นเลือดที่ฉีกขาดอยู่ข้างในเลย แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ถึงไม่มีผ้าก๊อซแบบพิเศษ ใช้แค่ผ้าธรรมดาก็ได้ผลดีเหมือนกันครับ แล้วถ้ากดแผลแล้ว อัดผ้าแล้ว แต่เลือดยังพุ่งไม่หยุดเลยล่ะ โดยเฉพาะถ้าเป็นแผลที่แขนหรือขา นี่คือเวลาที่เราต้องใช้วิธีสุดท้ายที่ทรงพลังที่สุดแล้วครับ เราจะใช้สายรัดห้ามเลือดหรือ ทูนิเก้ในสถานการณ์ที่มันชัดเจนมากๆครับ คือ หนึ่ง เมื่อเลือดที่แขนขาไหลไม่หยุด สอง เมื่อเลือดมันพุ่งปรี๊ดปรี๊ดเป็นจังหวะตามการเต้นของหัวใจเลย อันนี้เป็นสัญญาณว่าโดนเส้นเลือดแดงแน่ ๆ หรือในกรณีที่เลวร้ายที่สุดคือแขนหรือขาขาดไปเลยครับ วิธีการใช้ก็ตรงไปตรงมานะครับ ขั้นแรกเลย วางสายรัด ไว้เหนือบาดแผลขึ้นไปประมาณ สองถึงสาม นิ้ว ย้ำนะครับว่าห้ามรัดบนข้อต่อเด็ดขาด ขั้นที่ สอง ขันให้แน่น แน่นจนเลือดหยุดไหลสนิทจริง ๆ นะครับ ขั้นที่ สามสำคัญมากๆ คือต้องจดเวลาที่รัดเอาไว้ และสุดท้ายเมื่อรัดแล้วห้ามเอาออกเองเด็ดขาดนะครับ ให้เป็นหน้าที่ของทีมแพทย์ที่โรงพยาบาลเขาจัดการต่อเองครับ แต่ในชีวิตจริง เราคงไม่ได้มีทูนิเก้สำเร็จรูปพกติดตัวกันใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรครับ เราสามารถทำอุปกรณ์ที่เรียกว่าขันชะเนาะขึ้นมาใช้ทดแทนได้เหมือนกัน วิธีการขันชะเนาะแบบไทยที่ถูกต้องเนี่ยมีจุดที่คนมักจะเข้าใจผิดกันเยอะเลยครับ เราจะเริ่มจากการใช้ผ้ากว้างๆ มารัดเหนือแผล แล้วก็ผูกให้แน่นแน่นที่สุดเท่าที่ทำได้เลยนะครับ เอาให้เลือดหยุดไหลตั้งแต่ตอนผูกผ้าเลย จากนั้นค่อยเอาแท่งไม้อะไรก็ได้ มาวางทับปม แล้วผูกเชือกอีกเส้นเพื่อล็อกแท่งไม้ไว้กับปม ไม่ให้มันคลายตัว หน้าที่ของไม้คือการล็อกเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เอาไว้บิดเพื่อเพิ่มความแน่น อันนี้สำคัญมากๆเลยครับ และข้อควรระวังที่สำคัญมากๆ ก็คือวัสดุที่ใช้ครับ ต้องเป็นผ้าที่มีความกว้างพอสมควรนะ ห้ามใช้ของที่เป็นเส้นเล็กๆ อย่างเชือก ลวดหรือแม้แต่เข็มขัดเด็ดขาด เพราะของพวกนี้มันจะกดเหมือนมีดบาดเนื้อเยื่อเข้าไปเลยครับทำให้เกิดความเสียหายมากกว่าเดิม แถมยังห้ามเลือดได้ไม่ดีด้วย เอาละครับ เราเรียนรู้เทคนิคหลักๆ กันไปหมดแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีบางสถานการณ์ที่พิเศษมากๆ แล้วก็ต้องใช้วิธีที่แตกต่างออกไปครับ บาดแผลที่คอนี่แหละครับ ที่อันตรายอย่างยิ่งยวดเลย เพราะว่าเป็นที่อยู่ของเส้นเลือดใหญ่ ๆสำคัญสำคัญที่อยู่ตื้นมากๆ แค่ไม่กี่มิลลิเมตรใต้ผิวหนังเท่านั้นเอง การเสียเลือดที่คอเลยเกิดขึ้นได้เร็วและรุนแรงมาก แล้วเราก็ไม่สามารถไปขันชะเนาะที่คอได้ด้วยใช่ไหมครับ วิธีที่ถูกต้องสำหรับแผลที่คอนะครับ คือการใช้นิ้วของเราเนี่ยแหละครับ กดลงไปที่จุดเลือดออกโดยตรงเลย ต้องกดให้ตรงจุดและแม่นยำนะครับ และห้ามอัดผ้าก๊อซเข้าไปในแผลเด็ดขาด เพราะมันอาจจะไปกดทับหลอดลมได้ แล้วถ้าจำเป็นต้องพันผ้าเพื่อยึดผ้าก๊อซไว้ ก็ต้องพันอ้อมไปใต้รักแร้ของฝั่งตรงข้าม เพื่อไม่ให้ผ้าไปรัดรอบคอโดยตรงครับ รู้ไหมครับว่า หลักการเดียวกันนี้ยังใช้ได้กับเรื่องใกล้ตัวอย่างเลือดกำเดาไหลด้วยนะ วิธีที่ถูกต้องก็คือให้นั่งตัวตรง ก้มหน้าไปข้างหน้านิดนึง เพื่อไม่ให้เลือดไหลลงคอ แล้วก็ใช้นิ้วบีบปีกจมูกส่วนที่นิ่มๆ ค้างไว้เลยครับ สิบ นาทีเต็มๆ โดยไม่ปล่อยเพื่อแอบดู นี่คือการใช้หลักการกดโดยตรงและต่อเนื่องที่เราคุยกันตอนแรกเป๊ะๆเลยครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าเมื่อต้องตกอยู่ในสถานการณ์จริงเนี่ย บทบาทของเราคืออะไร และเราควรจะคิดถึงอะไรเป็นอันดับแรกสุดเลย สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ ก่อนจะเข้าไปช่วยใครคือ ความปลอดภัยของตัวเองครับ ถ้าสถานการณ์ยังไม่ปลอดภัย อย่างเช่น ในเหตุกราดยิง ต้องรอให้เจ้าหน้าที่เคลียร์พื้นที่ก่อนเลยนะ เพราะถ้าเราบาดเจ็บไปอีกคน ก็จะไม่มีใครช่วยใครได้เลย จากนั้นให้ป้องกันตัวเองจากการสัมผัสเลือดให้ดีที่สุด แล้วก็ลงมือทำตามขั้นตอนที่เราได้เรียนรู้มาอย่างมั่นใจครับ แล้วก็ขอจบเนื้อหาในวันนี้ด้วยคำพูดที่ทรงพลังมาก ๆ จากนายแพทย์เจตพัฒน์ผู้เขียนหนังสือที่เป็นแหล่งข้อมูลของเรานะครับ จงเป็นความโชคดีของคนไข้ที่ได้เจอเรา ความรู้ที่ได้รับกันในวันนี้นะครับ อาจจะเปลี่ยนโศกนาฏกรรมให้กลายเป็นการรอดชีวิตอย่างน่าอัศจรรย์ได้ และนั่นคือพลังที่อยู่ในมือของพวกเราทุกคนครับ